คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่นหรือบิดเบือน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้เราขอนำเสนอประวัติของนางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ จากอัครมเหสีสู่สตรีที่ฆ่าผัวของตนเอง นางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ คือพระมเหสีฝ่ายซ้ายในสมเด็จพระไชยราชาธิราช พระอัครมเหสีในขุนวรวงศาธิราช และพระราชมารดาในสมเด็จพระยอดฟ้าและพระศรีศิลป์ พระประวัติมีการสันนิษฐานเกี่ยวกับพระชาติกำเนิดของท้าวศรีสุดาจันทร์ว่าสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์อู่ทอง โดยอาจสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระเจ้ารามราชา ที่เสียสละราชสมบัติแล้วถูกส่งไปอยู่เมืองปะทาคูจาม ซึ่งพิเศษเจียงพันพงศ์ได้ให้ข้อสังเกตว่าราชวงศ์ดังกล่าวอาจถูกละเว้นไว้ในฐานะที่เป็นตระกูลศักดิ์สิทธิ์ ผู้สืบทอดเชื้อสายราชวงศ์ดังกล่าวจึงได้รับการเลี้ยงดูสืบทอดมาให้ทำหน้าที่สำคัญในราชสำนัก ซึ่งสอดคล้องกับจดหมายเหตุวันวลิตที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขุนวรวงศาธิราชที่เดิมเป็นพนักงานเฝ้าหอพระมาก่อน ว่าเป็นหมอผีมีหน้าที่อ่านแปลหนังสือ พงศาวดารของต่างประเทศให้แก่พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขุนวรวงศาธิราช และรวมไปถึงท้าวศรีสุดาจันทร์ที่มีศักดิ์เป็นญาติไม่ได้มาจากตระกูลชั้นต่ำ แต่เป็นระดับผู้รู้และอยู่ในฐานะระดับปุโรหิตที่มีหน้าที่เกี่ยวกับพระราชพิธีในราชสำนัก ขุนวรวงศาธิราชมีน้องชายคือนายจันทร์บ้านมหาโลก ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านเขมร ดังนั้นตระกูลของเขาอาจมีความสัมพันธ์กับเขมรด้วย ซึ่งเอกสารโปรตุเกสได้กล่าวถึงนายจันทร์ว่าเป็นช่างตีเหล็ก ซึ่งเทคโนโลยีผลิตเครื่องมือเหล็กในสมัยนั้นไม่ใช่ของใครที่ทำก็ได้ ซึ่งต้องอาศัยผู้ชำนาญสะสมมาเป็นเวลานาน การครองอำนาจด้วยเหตุผลที่พระนางมีพระราชโอรสคือสมเด็จพระยอดฟ้า พระนางจึงมีฐานะที่สูงกว่าพระชายาอื่นอีก3พระองค์ ต่อมาสมเด็จพระชัยราชาธิราชพระสวามีได้เสด็จกลับมาจากราชสงคราม ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต จึงได้มีการยกพระยอดฟ้าพระราชโอรสครองราชย์ต่อมาในปีพุทธศักราช 2089 โดยมีนางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในปีพุทธศักราช 2091 นางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ทรงอ้างว่าสมเด็จพระยอดฟ้ายังทรงพระเยาว์อยู่เมืองเหนือก็ไม่เป็นปกติ จึงปรึกษากับขุนนางว่าจะให้ขุนวรวงศาธิราชว่าราชการแผ่นดินจนกระทั่งสมเด็จพระยอดฟ้าทรงเจริญพระชนมพรรษา เหล่าขุนนางก็เห็นชอบด้วย เมื่อขุนวรวงศาธิราชขึ้นครองราชย์แล้ว ก็สถาปนานายจันทร์ ผู้เป็นน้องชายที่อยู่บ้านมหาโลกขึ้นเป็นพระมหาอุปราช แล้วนำสมเด็จพระยอดฟ้าไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญา ส่วนพระศรีสินพระราชโอรสอีกพระองค์ ซึ่งในขณะนั้นมีพระชนมายุได้7 พรรษาทรงเลี้ยงไว้ เหตุแห่งการสิ้นพระชนม์หลังจากการครองราชย์ขุนวรวงศาธิราชแล้ว ก็มีเหล่ากลุ่มขุนนางผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับการครองราชย์นั้น นำโดยขุนพิเรนทรเทพต่อมาคือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ได้ร่วมกันวางแผนจับขุนวรวงศาธิราชปลงพระชนม์เสีย โดยวางแผนหลอกล่อให้ขุนวรวงศาธิราชว่า มีช้างเผือก หากขุนวรวงศาธิราชเสด็จไปคล้องช้าง ก็จะเกิดบารมีและสิทธิ์อันชอบธรรมในการครองราชย์ต่อมาเมื่อถึงวันที่เสด็จทางชลมารคตามลำคลองสระบัว เพื่อไปคล้องช้างเถื่อน ที่วัดซอง ที่ย่านหัวรอ ฝ่ายขุนพิเรนทรเทพเองก็นำกำลังดักซุ่มที่คลองบางปลาหม้อ เมื่อขบวนเรือล่องมาถึงบริเวณปากคลองสระบัวที่บรรจบกับคลองปากหมอ สันนิษฐานว่าปริมณฑล ดังกล่าวในปัจจุบันคือวัดเจ้าย่า ก็มีการสกัดจับขุนวรวงศาธิราชกับนางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์พร้อมด้วยบุตรปลงพระชนม์เสีย แล้วนำพระศพไปเสียบประจานที่วัดแล้ง แล้วจึงนำทูลเชิญพระเทียนราชาซึ่งผนวดอยู่ที่วัดราชประดิษฐาน ลาสิกขาบทมาครองราชย์เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของท้าวศรีสุดาจันทร์ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปหน้าเราจะนำเสนอประวัติของใครอีกนั้นต้องฝากตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับเวลานี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ